สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเราจะพามาชมการแปรรูปเห็ดนางฟ้านะคะ เป็นหมูปิ้งจำแลงนะคะ เห็ดนางฟ้าของเราเราจะเริ่มจากการที่นำเห็ด นางฟ้าสดนะคะ ไปนึ่งไปนึ่งให้สุกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาบีบน้ำออก แล้วเราจะมาทำการสับให้ชิ้นมันเล็กลงค่ะ อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ อ่าเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกจะเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ เราจะใช้น้ำมันรำข้าวเป็นส่วนผสม เพราะว่า รสชาติและกลิ่นมันจะไม่เหม็นหืนนะคะ ตัวถัดมาเป็นน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นแป้งสาลีนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนผสมของสามเกลอที่เราจะใช้เพิ่มความหอมให้กับหมูปิ้งของเรานะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสค่ะนิดนึง แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะ ตัวสุดท้าย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการผสมโดยการใช้แป้งสาลีนะคะ เทค่ะ เทคลุกเคล้ากับเห็ดนะคะ แล้วเราก็นวดให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตัวต่อไปนะคะ เราจะใส่น้ำอุ่นนะคะ เป็นตัวผสมเราจะค่อยๆผสมไปทีละนิดนะคะ เรานวดให้เข้ากัน แล้วก็สังเกตดูเนื้อสัมผัสนะคะว่า มันเหนียวหรือยัง มันพอที่จะปั้นได้ไหมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ทยอยเติมเรื่อยๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะ ใส่สามเกลอค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ทั้งสามอย่างเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันทีเดียวนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราใส่น้ำมันนะคะ เราใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหนืดของเขานะคะ ตัวน้ำมันจะทำให้เนื้อหมูของเรามันนุ่มอะค่ะอืม ค่ะ หลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ จะอ่าเห็ดที่เราได้เราจะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ เราจะนำไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเราจะเอามาขึ้นรูป แล้วก็เพื่อทำการย่างในลำดับต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราพักส่วนผสมของเราไว้แล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาขึ้นรูปหมูปิ้งจำแลงของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการชั่งน้ำหนักส่วนผสมค่ะ ให้มีขนาด สี่สิบห้า กรัมนะคะ เพื่อเพื่อที่จะเป็นการควบคุมปริมาณนะคะ และเป็นการที่จะทำให้หมูปิ้งของเรามีน้ำหนักเท่ากันนะคะ เราตักใส่ถุงก่อนค่ะ ขั้นตอนแรก หลังจากนั้นเราก็ชั่งน้ำหนักนะคะ สี่สิบห้า กรัม ค่ะ แล้วเราก็ใช้มือของเรานะคะ บีบบีบ อ่า ขึ้นรูปให้เขาอะค่ะ ให้เขาคล้ายๆกับหมูปิ้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้ธงเสียบอาหารค่ะ เสียบเข้าไป แล้วก็จะพักไว้ค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถนำไปย่างได้เลยค่ะ